หน่วยที่ เก้า มอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร รายวิชาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งสี่สาม สองศูนย์ศูนย์เจ็ด สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ เก้า นี้จะประกอบด้วย หนึ่ง ความหมายของมอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวร สอง หลักการทำงานของมอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร สาม ข้อดีและข้อเสียของมอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร สี่ มอเตอร์ชนิดซิงโครนัสรีลักแตนซ์ ห้า มอเตอร์ชนิดสวิตช์รีลักแตนซ์ ความหมายของมอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวร มอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวร Permanent Magnet Synchronous Motor พี เอ็ม เอส เอ็ม ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ที่กระตุ้นสนามไฟฟ้าโดยใช้แม่เหล็กถาวร และมีรูปคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Field หรือย่อว่า อี เอ็ม เอฟ แบบไซน์กลับด้าน มอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวรคือลูกผสมระหว่างมอเตอร์เหนี่ยวนำและมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน หลักการทำงานของมอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร มอเตอร์ชนิดซิงโครนัสแบบใช้แม่เหล็กถาวร เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้หลักการทำงานของสนามแม่เหล็กหมุน และมีลักษณะโครงสร้างของสเตเตอร์คล้ายคลึงกับมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดเหนี่ยวนำหรือแบบ induction โดยป้อนกระแสไฟฟ้าสลับเข้าไปยังขดลวดของสเตเตอร์เช่นเดียวกัน ส่วนที่แตกต่างกันก็คือโรเตอร์ของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ใช้แม่เหล็กถาวรมาเป็นส่วนประกอบเพื่อช่วยสร้างแรงสนามแม่เหล็ก ทำให้ความสูญเสียที่โรเตอร์ลดลง สนามแม่เหล็กของมอเตอร์ไฟฟ้ามีความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น แรงบิดสูงขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ ก็คือมีประสิทธิภาพสูง น้ำหนักเบา ทำให้อัตราส่วนระหว่างแรงบิดต่อน้ำหนักเพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งแรงเฉื่อย น้อย ทำให้เหมาะสำหรับงานที่ต้องการการตอบสนองอย่างทันทีทันใด สำหรับจุดด้อยของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้คือต้นทุนที่ค่อนข้างแพง เนื่องจากราคาของแม่เหล็กถาวรที่สูง เนื่องจากต้องใช้แม่เหล็กที่มีคุณภาพสูง นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของราคาแม่เหล็กในตลาดโลกอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนราคาของมอเตอร์ไฟฟ้าโดยรวม อีกทั้งแม่เหล็กถาวรมีโอกาสที่จะสูญเสียคุณสมบัติของแม่เหล็ก เมื่อต้องใช้งานที่อุณหภูมิสูงหรือเกิดการลัดวงจรไฟฟ้าขึ้นในมอเตอร์ไฟฟ้า อย่างไรก็ตามมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ในการนำมาใช้ในงานยานยนต์ไฟฟ้า เนื่องด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามีขนาดเล็ก ให้แรงบิดสูง และมีประสิทธิภาพสูง ข้อดีของมอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร หนึ่ง ให้แรงบิดสูงสุดออกมาได้ในทันที เพราะว่าเป็นแม่เหล็กถาวร เมื่อพบสนามแม่เหล็กผ่านแรงก็ออกมาได้ทันที จะทราบได้เวลาเหยียบรถยนต์ไฟฟ้าสามารถออกตัวอย่างรวดเร็วได้ทันที สอง มอเตอร์ ประเภทแม่เหล็กถาวรนี้เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาและเอามาใช้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าในยุคปัจจุบันที่สามารถทำให้มีขนาดเล็กได้ ข้อเสียของมอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร หนึ่ง ไม่ทนต่อความร้อน สอง ราคาแพง เพราะว่าแม่เหล็กถาวรเป็นแร่ที่มีอยู่อย่างจำกัดในโลก ดังนั้นในการขุดแม่เหล็กเพื่อมาทำตัวโรเตอร์จะมีต้นทุนที่สูง มอเตอร์ชนิด Synchronous Reluctance มอเตอร์ชนิดนี้ ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้หลักการทำงานของสนามแม่เหล็กหมุน และมีลักษณะโครงสร้างของสเตเตอร์คล้ายคลึงกับมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดเหนี่ยวนำและมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดซิงโครนัสแบบใช้แม่เหล็กถาวร โดยมีการป้อนกระแสไฟฟ้าสลับที่สเตเตอร์เช่นเดียวกัน แต่มีข้อแตกต่างกันที่โรเตอร์ของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิด Synchronous Reluctance จะไม่มีการใส่ขดลวด แท่งอลูมิเนียม หรือแม่เหล็กถาวร โดยโรเตอร์ของมอเตอร์ชนิดนี้จะมีการออกแบบรูปร่างของตัวกั้นที่ทางเดินสนามแม่เหล็ก เพื่อให้เกิดแรงฝืน ทำให้มอเตอร์หมุน มอเตอร์ชนิด Synchronous Reluctance จุดเด่นของมอเตอร์ชนิดนี้ก็คือประสิทธิภาพและตัวประกอบกำลัง จะใกล้เคียงหรือดีกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิดเหนี่ยวนำหรือ Induction แต่จะต่ำกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิด Synchronous แบบใช้แม่เหล็กถาวร ต้นทุนการผลิตของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้จะต่ำกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิดเหนี่ยวนำ และมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดซิงโครนัสแบบใช้แม่เหล็กถาวร เนื่องจากโครงสร้างที่ง่ายของโรเตอร์ซึ่งไม่มีส่วนประกอบของขดลวด แท่งอลูมิเนียมหรือแม่เหล็กถาวรซึ่งมีราคาสูงเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับจุดด้อยของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ก็คือการกระเพื่อมของแรงบิด จะมีค่าค่อนข้างสูง อัตราส่วนระหว่างแรงบิดต่อน้ำหนักของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ จะน้อยกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิดซิงโครนัสแบบใช้แม่เหล็กถาวร มอเตอร์ชนิด Switched Reluctance มอเตอร์ชนิดนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้หลักการทำงานของสนามแม่เหล็กหมุนเหมือนกับมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งสามชนิดข้างต้น โดยแทนที่การป้อนไฟฟ้ากระแสสลับ ที่สเตเตอร์จะเปลี่ยนการป้อนกระแสไฟฟ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมในขดลวดของแต่ละเฟส ตามตำแหน่งของโรเตอร์ โดยโรเตอร์ของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้จะมีลักษณะเรียบง่ายเป็นลักษณะขั้วยื่น ขึ้นอยู่กับจำนวนขั้วที่ต้องการ จุดเด่นของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ก็คือต้นทุนการผลิตของมอเตอร์ไฟฟ้า ชนิดนี้จะต่ำกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิดอื่นเนื่องจากไม่มีการใช้ขดลวด แท่งอลูมิเนียมหรือแม่เหล็กถาวรที่โรเตอร์ นอกจากนี้รูปร่างของโรเตอร์ของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้จะซับซ้อนน้อยกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิด Synchronous Reluctance ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงและมีความแข็งแรงทางกลมากกว่า เหมาะสำหรับใช้งานที่ความเร็วสูง สำหรับจุดด้อยของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ก็คือแรงบิดกระเพื่อมรวมทั้งการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนที่เกิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้มีค่าสูงมากกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าชนิดอื่นๆ อีกทั้งโครงสร้างของระบบควบคุมของมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้ จะแตกต่างจากมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งสามตัวข้างต้นและไม่สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ มอเตอร์ไฟฟ้าชนิดนี้มีการนำมาประยุกต์ใช้ในรถบรรทุกไฟฟ้าที่วิ่งระยะทางไกลๆ จบหน่วยที่เก้า มอเตอร์ประเภทแม่เหล็กถาวร ในรายวิชาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้ารหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งสี่สาม สองศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่าลืมดูรายละเอียดในหนังสือเรียนประกอบนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยเพื่อฝึกทักษะ